สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้องลุยหน้างาน ที่เก่าที่เดิมครับ หน้างาน10 กว่าไร่เหมือนเดิมครับพี่น้อง หน้างาน 1,300 ครับ ไร่ละ500นะพี่น้อง 1,300 ของเสียมืดครับ วันนี้น่าจะไม่จบนะพี่น้อง ดูดิครับน่าจะได้มาต่อเป็นวันที่2นะครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไป4 โมงเย็นแล้วนะครับ4 โมงเกือบครึ่งแล้วนะครับ ก็ มีเวลาไถอีกประมาณสัก30 นาที40 นาทีก็ได้กลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าก็5 โมงเย็นก็ น่าจะได้เลิกทำแล้วครับ ไปพี่น้องดูแบบยาวๆครับ โอ้ผมเดินใกล้ไม่ได้เลยนะครับ ฝุ่นเป็นฝุ่นเลยนะครับ นี่แหละครับ อาชีพรถไถก็เสี่ยงกับฝุ่นแบบนี้แหละครับ ต้องเซฟตัวเองให้ดีครับ ถ้าพี่น้องคิดจะเล่นรถไถผมก็แนะนำให้ ตัดสินใจให้ดีๆก่อนนะพี่น้อง เพราะว่า รถไถนี่ตกค่ำมามันเหนื่อยนะพี่น้อง เหนื่อยครับ สำหรับอาชีพรถไถครับ แต่ว่าถามว่ารายได้มันดีไหมโอ้ผมว่าหา เป็นอาชีพ ที่ได้เงินเร็วอยู่นะครับ ถามว่า คุ้มค่าไหม กับ เปรียบเทียบใส่กับ เราทำงานรายเดือนเนี่ยโอ้แตกต่างกันมากนะพี่น้อง แต่ว่าถามว่ามีให้ทำทุกวันไหม ถ้าเป็นหน้างานที่ฝนตกใส่ใหม่ๆก็ หน้างานไหนที่มีไร่มีนาเยอะๆมีไร่ครับใช้คำว่ามีไร่ครับรถใหญ่ๆอย่างนี้ ก็จะมีงานให้ทำตลอดแบบนี้แหละครับพี่น้อง แต่ว่าหน้างาน บ้านท่านจะมีไร่เยอะไหม ถ้าไม่มีไร่เยอะก็ เป็นรถเล็กก็ได้ครับ อาชีพนี้ก็ถือว่า เป็นอาชีพที่รายได้ดีพอสมควรครับ และคงที่ด้วยครับ เราทำดีปีหน้าเราก็ได้งานแบบเดิมเหมือนเดิมแล้วครับ เราทำปีนี้ทำผลงานไว้ดีปีหน้าก็มีงานให้ทำตลอดครับ เพราะว่าที่พื้นเก่าทำซ้ำๆแบบเก่าเราก็ได้เงินเหมือนเดิมครับ ถ้าคิดไปแบบนั้นครับ พี่น้องก็ ถ้าคิดจะเล่นรถไถก็ จะเล่นมือสองหรือมือแรกก็ดูที่หน้างานบ้านท่านครับ ว่ามีงานให้ทำทั้งปีไหม ถึงตัดสินใจซื้อนะครับเพราะว่า บางท่านก็ไม่มีเงินสดซื้อเป็น ผ่อนเป็นรายปีก็โอ้ หนักพอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามีหน้างานเช่าที่เหมือนบ้านพวกผมก็พออยู่ได้ครับ พอไปได้นะพี่น้อง ถ้ามีที่ให้เช่าเยอะๆเหมือนบ้านพวกผมครับ แต่ว่าตามที่ผมติดตามรถไถผมก็จะพูดให้ฟังนิดหน่อยนะครับ พอเป็นวิทยาทานครับ ถ้าพี่น้องคิดจะเล่นรถไถ ผมก็แนะนำให้ ซื้อรถไถแบบ ถ้าคนไหนที่ ชอบปวดขาปวดอะไรเหมือนผมนี่ผมแนะนำให้ซื้อรุ่นที่เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะพี่น้อง เพราะว่าเวลาเราไถไปนานๆนี่โอ้มันล้านะพี่น้อง ผมขอแนะนำให้พี่น้องได้ซื้อแบบ รถไถพวกรุ่นไม่ได้เหยียบคลัตช์ครับจะสบายนะพี่น้อง แต่ว่าก็จะแพงนิดหน่อยครับ ไม่นิดหน่อยแล้วครับ เยอะอยู่นะครับ แต่ว่าแนะนำให้ ซื้อรถแบบนั้นครับสบายครับ อย่างเช่นจะเอามาไถนานี่ต้องซื้อรถแบบเดินหน้าถอยหลังครับแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับ สบายครับ แต่ว่ารุ่นเหยียบคลัตช์ก็เหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ ท่านไหนพอทำได้ก็ ทุนน้อยก็ซื้อแบบเหยียบคลัตช์ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมก็พูดให้ฟังนิดหน่อยแล้วครับ รุ่นเหยียบไม่ต้องเหยียบคลัตช์จะสบายครับ โอ้สบายเลยเสียมืดวันนี้ ใกล้จะจบแล้วครับ 3-4 ร่องก็น่าจะจบแล้วครับ แล้วก็จะได้ไป ฝั่งด้านข้างครับไม่รู้ว่าจะ ได้ไปไหมครับหรืออาจจะ หยุดแค่นี้ก็พรุ่งนี้ก็มาลุยต่อนะครับอาจจะ พรุ่งนี้มั้งครับเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วครับ รถเสียมืดคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกหน้างานจริงๆครับ ซื้อมาก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ผมยอมรับเลยครับรถคันนี้ครับ ซื้อมาก็ได้ปรับแต่งเล็กๆน้อยๆครับ ใช้งานคุ้มค่าจริงๆครับ ซื้อมือสองมาตรงไหนไม่ดีเราก็ไปพอกใหม่ครับพอกใหม่กึ่งใหม่ก็แน่นหมดนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสว่า ซื้อมาจะถูกรถไม่ดี หรือยังไงครับ ช่างของเราเก่งนะครับ ประเภทฟอร์ดนี่ครับ ซ่อมขึ้นด้วยครับ
สายการเป็นการ ออกของฟอร์ด
ไม่ต้องกลัวว่าซื้อรถมาจะ ถูกรถพังแล้วจะซ่อมไม่คืนครับฟอร์ดนี้เป็นรถที่ในตำนานที่ยังซ่อมขึ้นนะพี่น้อง พี่น้องอาจจะเห็นในคลิปหลายๆคลิปแล้วครับเพราะว่า รถฟอร์ดนี่จอดไว้เป็น10 ปียังเอามาบิ้วใหม่ทำสภาพใหม่ ยังคืนนะพี่น้อง ยังกิ๊กยังใหม่เลยครับเป็นรถที่ซ่อมขึ้นครับ ถือว่าช่างของเราเก่งมากนะครับสำหรับ ประเทศไทยของเราครับผมว่า สำหรับรถฟอร์ดนะครับรถยี่ห้ออื่นผมก็ไม่กล้าการันตีว่าจะซ่อมขึ้นมันฟอร์ดไหมครับ วันนี้ก็จัดฟอร์ดให้พี่น้องได้ดูแบบ พอสมควรนะพี่น้อง เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ตามติดแต่ฟอร์ดเสียมืดคันนี้นะครับ เพราะว่ารถคันอื่นผมตามติดก็มีงานอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีต่อเนื่องเหมือนเสียมืดครับ เสียหนึ่งก็มีครับงานก็ทุกวันเหมือนกันแหละครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ไปถ่ายครับเพราะว่าเสียหนึ่งก็ เป็นบางครั้งบางคราวครับไม่ค่อยได้โทรนัดกันครับ ก็มีงานทุกวันเหมือนกันครับ แต่ว่าเสียมืดนี่ ออกงานก็ โทรนัดกันครับถึงมีคลิปให้พี่น้องได้ดูแบบเรื่อยๆนะครับ สำหรับฟอร์ดเสียมืดคันนี้ครับ มีงานแบบยาวๆเลยนะครับ บ้านผมก็เริ่มไถนาแล้วนะครับดูนู่นครับ ยันมาอยู่ไกลนู่นครับก็ไถนาแล้วนะครับ ฝนตกมาใส่ก็เริ่มไถนาไถไร่ครับ
บ่อยากฟังคำเขานินทา เจ้าต้องคือผม
วันนี้มา พร้อมเครื่องเสียงเหมือนเดิมครับ
เจ้า
โอ้ เสียมืดน่าจะเหนื่อยครับวันนี้ครับดูจากอาการแล้วครับ น่าจะ เหนื่อยพอสมควรครับ 4-5 วันมานี้ติดติดทุกวันเลยนะครับ ทุกวันเลยครับยันค่ำยันค่ำทุกวันนะครับ 3-4 วันมานี้โอ้ เสียมืดนี่ไถ เกือบทุ่มเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ไถก็กลัวคนอื่นเอาไปกินก่อนครับไถครับไถอย่างเดียวครับ ติดติดกันมานี่ 4-5 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะ ไม่อยู่ค่ำหรอกครับ เพราะว่าแถวนี้ก็ไกลบ้านครับ แต่ว่าแปลงที่ติดกัน 3-4 แปลงที่ผ่านมาก็ อยู่ติดบ้านครับ แปลงนี้ก็ห่างบ้านประมาณสัก5 โลมั้งครับ 4-5 โลครับ จัดแบบ ยาวๆครับ น่าจะเหนื่อยพอสมควรครับเพราะว่าหลายไร่แล้วครับวันนี้ก็ตกไปหลายไร่แล้วครับ ไถอย่างเดียวครับพอฝนตกมาใส่ครับเริ่มมีงานก็เริ่มเก็บนะครับเริ่มเก็บงานเลยครับ เดี๋ยวรอช้ากว่านี้เดี๋ยวคันอื่นเอาไปกินก่อนครับ ก็ฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อายบ่ได้ปานใด แค่ใจทะเล บ่ถึงกับบ้าคักอาย กับน้องอาจมีผู้ใหม่ เดินจูงมือซื้อของยิ้มหวานหยอกกันอยู่ไกล เจออายแล้วน้องตกใจ บอกเป็น กัน อายก็ว่าเขาเป็นใคร ที่ทำใจน้อง ยอมว่าใจ